โอเคครับผมวันนี้นะฮะมาดูรถแตงโมของตาบ่าวคอกซิ่งนะครับผม อยู่ในไร่แตงนะครับไร่แตง ฝนตกเมื่อวานนี้ ตาบ่าวดำเนินการเองเลยรอบนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะน่าจะได้ล่ากันยาวเลยแหละ ดูเส้นทางครับผม โอ้โห แสนยาวไกล เอาละครับ มา มาดูกัน น่าจะได้ลากยาวแล้วครับงานนี้ อันนี้ใส่แตงครึ่งคันนะครับผมยังไม่เต็มลำดีนะฮะ เอาละ ไป ปล่อยเนิบๆนะฮะ ตาบ่าวยิ้มแห้งครับตาบ่าวยิ้มแห้งครับงานนี้ โอ้โหรถไถยังฟรีอะฮะ เอายังไงดี เปลี่ยนร่องครับเปลี่ยนร่อง เอาละ โอ้โหครับดูครับทำไมถึงขึ้นไม่ได้นะฮะรถมันเป๋ออกมา ความรู้สึกตาบ่าวเป็นยังไงเนี่ย
ตอนนี้เริ่มหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ
เอาละครับจะได้ไปไหมเนาะนี่ยโสเนี่ย
กลัวรถพัง
<laughs> ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่ามาดูกัน โอ้โหครึ่งล้อครับแหนบไม่ต้องพูดถึงละหายไปในดินแน่นอน <laughs> โอเคครับผมมาดูตอนที่สอง กับตาบ่าวคอกซิ่งครับ เอาละครับเอาไม้มาลองละ ทั้งแรงคน แรงรถไถนะครับเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> เอาครับผมมามาดูกัน ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ครับฝั่งนี้ ทางถนนลื่นครับถนนลื่น
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวมาต้องสองคันเลยพ่วงสองเลย
โอ้โหว่าไงจะพ่วงสองหรือเปล่าฟอร์ดมาแล้วนะครับฟอร์ดมาแล้วครับผม น่าจะพ่วงหรือเปล่า อ่าครับผมมาลองดูคันเดียวก่อนนะครับ เขาบอกว่าคูโบต้าก็เอาเรื่องเหมือนกัน ฟอร์ดไม่ต้องครับฟอร์ดไม่ต้องแรงคนคูโบต้าก็เอา อ๋อไปแล้วครับไปแล้วขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแรงคันเดียวก็เอาเรือ